Tung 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 sahur.
เพื่อที่จะกลายเป็นเจ้าชายสุดร่ำรวย ฉันไม่ต้องการบัลเลริน่าคาปูชิน่าหรอกนะ
โอ้ไม่นะท่าทางฉันจะโดนทิ้งแล้ว แบบนี้ก็ต้องอยู่คนเดียวแล้วล่ะสิ โอ้ตราลาเลโลตราลาล่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ
รองเท้าฉันมันขาด ฉันเศร้ามากเลย
งั้นเอาของฉันไปสิตราลาเลโลตราลาล่า
โอ้ขอบคุณมากฉันกระโดดได้แล้ว
Trallallero trallallà, trallallero trallallà.
ตอนที่ไม่ได้ใส่รองเท้ามันหนาวมากอะเฮ้ย เปรี้ยวๆปะตะปิ๊บนี่นายเป็นอะไรของนายเนี่ย
ฉันหนาวมากเลยบัลเลริน่าคาปูชิโน่
นี่ไงเอาของฉันไปก็ได้นะ
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim.
บัลเลริน่าคาปูชิโน่เดี๋ยว
ฮะ
เธอใจดีมากรับของขวัญนี่ไปมีความสุขมากๆนะ
ว้าว ฉันต้องสวยกว่านี้ให้ได้ ว่าแต่จะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ ไปสปาก่อนแล้วกัน นี่แหละช่วงเวลาที่ฉันชอบที่สุด ดูเจลทำความสะอาดผิวพวกนี้สิ เอาไปใช้ทำอะไรนั่นเหรอ แน่นอน ฉันทำความสะอาดผิวยังไงเล่า ตอนนี้ก็ล้างมันออกได้เลย เยี่ยมไปเลย นี่แหละน้ำยากำจัดสิวมันต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ เอ้า เดี๋ยวฉันต้องไปแปะมาร์กและแปรงฟันไปพร้อมๆกันหน่อยแล้ว ถึงเวลามาแก้ไขคิ้วกันแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันดูสดชื่นสุดๆเลย ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย ได้เวลามาไฮไลท์มันกันแล้ว ว่าแต่บัลเลริน่าคาปูชิโน่เธอถือแชมพูขวดไหนกันนะ ดูดีๆนะจ๊ะ ตอบเองงั้นเหรอ พวกคุณนี่ช่างสังเกตจริงๆเลย หลังทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อนะ ใช่แล้วแต่งหน้าไงล่ะ รอยคล้ำใต้ตาพวกนี้มันใหญ่มากเลย ต้องลงรองพื้นหน่อยแล้ว ฟองน้ำแบบนี้น่าจะช่วยพวกเราได้นะ พิเศษมาก คิ้วฉันต้องดูดีมากแน่นอน นี่แหละที่เขาเรียกว่าลิปสติก ว้าว แล้วดีๆมากเลยล่ะ ฉันอยากได้อะไรที่มันแวววาวหน่อย ว่าแต่พวกคุณลง blush on แบบนี้กันบ่อยไหมหรือลงแค่วันพิเศษพิเศษเท่านั้นอย่างนั้นเหรอ เราต้องมาเลือกอายแชโดว์ที่ดูมีเอกลักษณ์กันหน่อยแล้ว ใช่แล้วล่ะ อายไลเนอร์งั้นเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว ถึงเวลามาเพิ่มปีกกันแล้วล่ะ ว่าแต่เราต้องใช้ขนตาไหมนะ ไม่เอาดีกว่า แค่มาสคาร่าเบอร์หนึ่งก็พอแล้ว อย่าลืมหยดไฮไลท์สีทองเข้าไปด้วยนะ แค่นี้ผิวของฉันก็วิบวับแล้ว จากนั้นก็เกลี่ยมันได้เลย งั้นพวกเรามาเพิ่มกากเพชรเข้าไปหน่อยดีมาก ฉันชอบมันมากเลย ฉันดูเป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะ สวยมากเลยใช่ไหมล่ะ เครื่องสำอางพวกนี้ไม่ใช่แค่ลุคของฉันหรอก มันยังเป็นความรู้สึกของฉันด้วย ใครได้เยอะกว่ากันนะ บัลเลริน่าคาปูชิโน่หรือว่าตุงซาฮัวกันนะ งั้นไปนับกันเลยดีกว่า ดูเหมือนบัลเลริน่าคาปูชิโน่จะได้เยอะกว่า 1 2 3 4 เยี่ยมไปเลย ฉันอยากไปทำผมมากกว่า สงสัยต้องไปซาลอนหน่อยแล้ว ฉันว่ามันน่าแปลกไปหน่อยนะสาวๆ มัทฉะสตรอเบอรี่เย็นๆแบบนี้มันอร่อยมาก แต่อย่าดีกว่า มัชเมลโล่มันเยอะเกินไปใช่ไหมล่ะ หรือว่าจะเป็น bubble coffee ดีนะ ไม่ได้หรอกที่รัก อ๋อเจ้าแมวน้อยสุดน่ารักไม่ใช่วันนี้หรอกนะโทษที อะไรกันเนี่ย <laughs> ตลกมากเลย อันต่อไป เราต้องมาทำผมให้เหมือนกับเจ้าหญิงกันหน่อยแล้ว ว้าว มีไซรัปบ้างไหมเนี่ย โอเค อันนี้แล้วกันนะอ๋อ สีนี้เหมาะกับสไตล์ของฉันมากเลย ถึงเวลามาตกแต่งมันกันหน่อยแล้ว ฉันอยากจะกินมันมากเลย แต่มันก็เพื่อความสวยงามเท่านั้น ผมของฉันไม่เคยสวยแบบนี้มาก่อนเลย งั้นพวกเรามาหา3จุดที่แตกต่างกัน ฉันเชื่อในตัวพวกคุณนะ สีของกาแฟ ลูกตา แล้วก็มงกุฎ เยี่ยมไปเลยล่ะ งั้นฉันว่าจะถึงเวลาของการทำเล็บแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ซาลอนของพวกเรา มีอะไรให้ฉันช่วยไหม มือของฉันมันสกปรกมากเลยอยากได้โปรดช่วยล้างมันด้วยสบู่หน่อยนะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยล่ะ อิ้วหวังว่าที่ตะไบเล็บจะช่วยพวกเราได้นะ จากนั้นก็แปะกาวลงไปได้เลย แล้วจะได้ไม่หลุดไปไหนยังไงเล่า สีชมพูแล้วกัน นี่แหละสไตล์ของเจ้าหญิง แล้วก็ดีไซน์ที่ฉันชอบที่สุดไง ตอนนี้ฉันก็มีเล็บที่นำเทรนด์ที่สุดแล้ว ใช่แล้วล่ะ ฉันเลิกมองเล็บของฉันไม่ได้เลยอะมัน perfect สุดๆเลย ต่อได้เป๊ะสุดๆเลยอะ
Brr brr patapim. Ballerina cappuccina. Trallallero trallallà.
เธอทำได้แล้ว นี่สาวๆ งั้นเรามาเลือกชุดกันดีกว่านะ พวกเราต้องมาเลือกสไตล์ให้เหมือนกับเจ้าหญิงกันด้วยนะ ว้าว นี่มันเจ๋งสุดๆเลยอะ แต่ไม่เอาดีกว่า มันก็ดูดีนะ แต่ไม่ค่อยเข้ากับฉันเลย ฉันชอบชุดของชาแนลมากเลย งั้นไปดูอันต่อไปดีกว่านะ อู้หล่าล่านี่แหละที่ฉันกำลังตามหาอยู่ นี่มันสวยมากเลยทุกคน ลุคนี้ฉันดูดีมากเลย มัน perfect สุดๆเนี่ย เลือกของขวัญได้เลยนะจ๊ะ น่าตื่นเต้นมากเลย มันอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่หรอก อันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะอาฮะใช่แล้วล่ะ เธอช่วยฉันได้มากเลย มาเลือกเครื่องประดับกันดีกว่า อุ๊ยตายแล้วฉันไม่ค่อยชอบมันเลยอ่ะ สุดท้ายก็เสร็จสักทีเราเจอเครื่องประดับที่เหมาะกับพวกเราแล้วเดี๋ยวก่อนนะนั่นมันอะไรเนี่ย ความลับอย่างนั้นเหรอ ยังไงก็เทียบกับสิ่งที่ฉันเลือกไม่ได้หรอกนะ ว้าวเครื่องประดับพวกนี้ทำให้ลุคของฉันดูเปล่งประกายมาก ตอนนี้ฉันก็ได้เป็นเจ้าหญิงแล้ว ฉันนี่แหละเจ้าหญิงคาปูชิโน่บาเลริน่า
ที่รักผมจำทุกอย่างได้แล้ว กลับมาหาผมเถอะนะ
อะไรกันไม่มีทางหรอกฉันว่านายคงต้องไปแล้วล่ะ
โอ้ไม่
สงสัยฉันต้องอยู่คนเดียวคาปูชิโน่ assassin ฉันจะช่วยนายเองนะ
Capu capu cappuccino assassino!
คุณสวยจังเลยผมรักคุณมาก
สุดท้ายฉันก็ได้มีความสุขสักที แหมทุกคนพวกคุณชอบบาลเลริน่าคาปูชิโน่กันไหมอ่ะ แล้วคุณชอบลุคไหนมากที่สุดเหรอ บอกกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างเราอยากได้ยินคำตอบจากพวกคุณมากเลย